เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us กันนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 เมษายน 2564 นั่นเองนะครับทาง Among Us เนี่ยก็อัปเดตมาใหม่เป็นด่านใหม่นะฮะ ก็คือด่าน Airship ที่ทุกคนรอคอยกันนั่นเองนะฮะ ที่ประกาศไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะฮะ แล้วก็มาอัปเดตปีนี้ผ่านไปประมาณ 3-4 เดือนกว่าจะอัปเดตนะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะเป็นวัน April Fool Day พอดีนะครับผม สังเกตจากด้านบนซ้ายฮะจะเขียนว่าแบบ Happy April Fools นะครับ ก็คือแบบสุขสันต์วันโกหกนะฮะ ผมว่าเดี๋ยวเราไปดูกันในด่าน Airship กันเลยดีกว่าฮะ ดูซิว่าเราจะเป็น Imposter หรือเปล่า โอ้โห เป็น crewmate ว่ะ เป็น imposter มันจะยากอะไร ไม่เป็นไร มา kitchen บ้าง kitchen quest เรา โอ้โห อยู่ฟากนู้นหมดเลย ไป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  แต่ดีด่านนี้วิ่งเร็วมาก เจ้าของห้องสร้างวิ่งซะเร็วเลย อันนี้อีกแล้วเหรอ โอเค แล้วก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เลย เฮ้ย ต้องเข้าไปทางนี้นี่หว่า แต่ประตูปิดอ่ะ อ้อ มาทางนี้ จุบ เดี๋ยวดูซิ quest โอ้ย quest ไม่ขึ้น อ๋อ หรือว่า quest มันแล้วแต่คนตั้งห้องด้วยนะว่ามันจะขึ้นบอกตอนไหน แวร์ที่ไหน โอ้ ตอนนี้ตายไป2คนแล้วครับ สีม่วงกับสีเขียว พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องกันเท่าไหร่ skip ดีกว่า <laughs> พูดกันเฉยเลยเนี่ยนะโอเค มาห้อง record นี่ไงมี quest นี้อยู่ แล้วก็เอาไปใส่ นี่ โอเค แล้วก็มีอีกเหรอ อ๋อ น่าจะเอามาใส่ให้หมดเลยมั้ง เพื่อนน่าจะไปซ่อมให้แหละ นะ ปึ๊บ โอเค ใส่แฟ้มงานให้เรียบร้อย ปึ๊บ โอเค โอเค quest เราเหลืออีก3อัน อยู่ด้านล่างนี่ โอเค ตรงนี้ ปึ๊บ ลากสายไฟ มีทุกรอบเลย ลากสายไฟเนี่ย quest original ไง <laughs> เมื่อกี้ quest ด้านล่างผมยังไม่ได้ทำเลย ฟรืบ ลูดลงมา ตรงนี้ โอเค ปุ๊บ ไปห้องด้านบน shower ปีนตุบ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  โอเค อ้าว เฮ้ย ประตูปิด ใส่การ์ดเหรอ อ้าว โอเค โอเค เพื่อนเปิดให้ละ ครับ โอเค มี quest อีกด้านบน quest ปุ๊บ โอเค อยู่ทางนี้ ผมระแวงมากเลยอะแบบทำ quest อยู่มีคนมาหลอยหลังอะไรงี้ เอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย มีคนซาโบอีกแล้ว ไปซ่อมก่อน ไปซ่อมก่อน ไปทันไหมเนี่ย 48 วิครับ สวัสดีครับเพื่อน ทำอาหาร quest ทำอาหารผมยังไม่เคยได้เลยนะ โอ้ย มานั่งรูดบัตรอยู่อีก ว้า โอ้ย เวน โอเค เฮียเอ้ย กว่ากูจะออกได้ เอามารูดตรงนี้อีกเหรอ โอ้โห ต้องช้าๆ ค่อยๆ โอเค ไปไปไปซ่อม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  ขึ้นไปซ่อมเพื่อนขึ้นไปซ่อม อ้าว มีคนตาย โอ้โห ตายไป5คนแล้วว่ะ นี่ไง Visual Crash Course What the dead body or emergency meeting โดพิวไปวนกันไปวนกันมา skip ดีกว่า เพื่อความสันติ อ๋อ quest มันไม่อัปเดตจริงด้วยครับ เวลาแบบ ไม่ได้ประชุมอะนะ เมื่อกี้ quest ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย แล้วก็พอประชุมปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ โอเค skip เท่ากัน ก็ถือว่าไม่มีใครตายนะ ไม่มีใครตกจากเครื่อง ไป bridge เดี๋ยว bridge quest ผมอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออยู่ทางนี้ครับ ทาง wall โอ้โห ต้องรูดบัตร เอ้ย เพื่อนเปิดได้แล้ว เยี่ยมเพื่อน อ๋อ ไม่ใช่ ลืมอีกแล้ว ทางมันไม่ได้ต่อกัน แค่มันอยู่ใกล้กันเฉยๆ คอมพังหรือคอมพัง ได้แล้ว เยี่ยม นี่ไง quest อยู่ใกล้ๆเลย ดาวน์โหลดไฟล์ เดี๋ยวทำ quest เสร็จเราไปสำรวจ map กันดีกว่าฮะ อะไรเพิ่มเติมไง โอเค แล้วก็ลงไปด้านล่างครับผมที่ ชื่ออะไรนะ Viewing Deck ครับ ทางนี้ เอามา หาสัญญาณครับหาสัญญาณ หาสัญญาณเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ หาที่เป็น perfect perfect เฮ้ย perfect อยู่นี่โอเค เสร็จเรียบร้อยโอเค quest เราเสร็จแล้วฮะใช่ไหมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจ map ดีกว่า ตรงนี้เป็น kitchen แล้วก็ตรงนี้เป็นห้อง security โอ้ โอ้มีกล้องด้วย สวยนี่ไงเห็นตัวเห็นผมด้วยแบบยืนดูตัวเองเหรอ วิไอเดินมา ระเวงนะนี่แล้วก็ตรงนี้เป็นอะไรน่าจะเป็นที่หาสัญญาณเหมือนเดิมนะครับผมแต่เป็นแบบมี2ที่อะไรอย่างเงี้ย โอเคมีกล้องด้วยก็ค่อนข้างดีนะแต่ทางมันค่อนข้างโล่งไปหน่อยนะ ตรงนี้เคยมาแล้ว medical อันนี้ห้องพยาประมาณแบบห้องพยาบาล cargo bay ปึ๊บ แล้วขึ้นไปเป็นอะไรเนี่ยอ๋อห้องน้ำครับ แล้วตรงนี้ที่เล่นสนุก โอ้มีอะไรเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็เคยมาแล้ว นี่ห้องแบบประมาณห้องพัก นี่ห้องน้ำอันนี้อะไรเนี่ย อ่ะดูวิวฝั่งนู้นเหรอ ผมไปดูที่เดินไปทาง cargo bay ดิ โอเคมาละ ทางนี้ฟุบ นี่เหรอ โอ้น่าจะเป็นอาจจะเป็น quest ตรงนี้ก็ได้ฮะเนี่ยในตรงนี้ กับตรงนี้ มั้งนะ ไม่รู้ไปทำอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูที่ห้อง record ด้านซ้าย record นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าตรงนี้เราจะแอบได้แน่เลยวะอย่างนี้ไง แล้วก็ปิดประตูเอาปิดประตูสิ หรือรอยมันปิดวะ นี่ไงมันปิดเองแล้วผมก็แอบในนี่ไงโอ้โคตรเนียน ไปออก เอาไว้เวลาเกียร์นะครับแบบคนหาไม่เจอเล่นซ่อนแอบอะไรอย่างงี้เล่นซ่อนแอบกับเพื่อน ลงเอ้ยตรงนี้มันต่อไปไม่ได้นี่หว่า เอ้า emergency meeting เงียบหรือเอ้ยเหลือ 2-2 แล้วว่ะชิบหายแล้ว แย่แล้ว quest เฮ้ย quest เหลือนิดเดียว อ้าวคนออกเหรอ อ๋อผีออกครับ please do your task โอเคโอเคตอบไงดีอะ คือผมพิมพ์ไม่ได้หรือบั๊กหรืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้งงอยู่คือผมพิมพ์ไม่ได้ตลอดเลยนะเนี่ย พิมพ์ไม่ได้เลยนะแต่ก็กดอะไรอย่างนี้ได้ กดได้นะ แปลก โอเค เราไปห้อง record ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราต้องลงไปทางนี้ ผมยังสำรวจไม่หมดเลย ตรงนี้เป็น main hall เหรอ โอ้ ตรงนี้ก็น่าจะมี quest แบบล้างจานอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> เฮ้ย มีหีบด้วย แล้วก็ตรงนี้ engine room มีกองถ่านกองอะไร ห้อง brig Hello สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวกันเสียวเสียวเสียว อะไรเนี่ยกองทองเหรอ คนนี้มีของถืออยู่ โอ้ย โดนปิดไฟเหรอ ซ่อมแป๊บไปซ่อมแป๊บ เทเดิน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 อยู่ไหนว่า อ้าวซ่อมแล้วโอเค น่าจะแบบมันกว้างเกินฮะก็เลยมีที่ให้ซ่อมประมาณ3ที่อะไรเงี้ยใครซ่อมฝั่งไหนเสร็จก่อนก็น่าจะเสร็จไปเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บปืนอ่ะโคตรเท่เลย มี AK มีปืนพกโอ้โห อะไรเนี่ยปืนเอเลี่ยนเหรอโอ้โห เฟี้ยวรายละเอียดค่อนข้างดีเลยนะ นี่เป็นห้องครัวแบบทำมาก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะผมชอบอยู่นะด่านเนี้ยอ้าว แพ้ละอ้าวโอ้โห น่าจะหาศพไม่เจอเมื่อกี้แล้วก็โดนฆ่าไปก่อน2คน แล้วสีเหลืองจริงด้วยคนเดียวครับแล้วก็ไนเนสโดนโหวตไปตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว <laughs> โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากเล่น Among Us ใน PC นะฮะก็ลองไปหาดูใน Steam ได้นะครับขายรู้สึกว่าขายอยู่ในราคาที่ 99 บาทนะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ